สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
นไปตามบ้านแล้วมันก็เคาะประตู บอกว่าเอามาช่วย มีใครอยู่บ้าง จะมาช่วยเอาของมาบริจาคให้บริจาคให้ตอนกลางคืน พอเคาะป๊อกป๊อกป๊อก มีคนมาส่งครับเงียบมีคนมาส่งครับเคาะเงียบ พอไม่มีใครตอบปุ๊บมันหันซ้ายหันขวามาเลย 3-4 คนงัดเลย คืออย่างนี้ ตอนที่ไปช่วยน้ำท่วม สิ่งที่น่าสงสารนี่เล่าให้คนใหม่เขาฟังนะ คนเก่าฟังรอบหนึ่ง สิ่งที่น่าสงสารที่สุดนอกจากบ้าน ที่พังจากน้ำหลากนะพังจากน้ำหลากลงรั้วพังหมดเลยนะ ปรากฏว่าตกกลางคืนทุกคนไม่ยอมออกนอกจากคนที่ป่วยหนักจริงๆอย่างพี่เปิ้ลไปช่วยมีคนที่ฟอกไตพี่เปิ้ลทีแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวะไม่ได้ คนอื่นป่วยน่าจะ น่าช่วยมากกว่าจริงๆน่าช่วยทุกคนแหละฮะแต่คนฟอกไตจะต้องรีบทำไมมารู้ที่หลัง ถ้าคนไม่เป็นไม่รู้ คนฟอกไตเนี่ยถ้าไม่ได้ฟอกไต1วัน ของเสียจะเริ่มสะสมในร่างกาย2วันของเสียมากขึ้น3วันมากขึ้น4วัน พอของเสียสะสมในร่างกายมากขึ้นจะเริ่ม ป่วยอืดแล้วก็มีทุกอย่างตามมาคนที่มีของเสียในร่างกายเขาถึงต้องไปฟอกเอาของเสียออก เพราะคนติดอยู่ในนั้น3วันเนี่ย เขาออกมาไม่ได้ แล้วไปฟอกไตไม่ได้ เผลอๆตายเลยนะ ช็อกตายในบ้านเลยนะ แล้วบอกให้งานนี้มีคนเสียชีวิตหลายคนมาก เสร็จแล้วเราก็เลยจะต้องเอาคนฟอกไตคนตาบอด ลูกเล็กโหลูกตัวเท่านี้ ลูกเท่านี้ อายุ8 เดือนเงี้ยพี่เปิ้ลก็ ถามว่าอยู่ไป ต้องถามบอกอยู่ไปเสี่ยงไหมพรุ่งนี้น้ำอาจจะลดแต่ถ้ามันขึ้นมาล่ะ เพราะฉะนั้นการเอาออกไปตอนนี้กับน้ำเชี่ยวๆไปกับเจ็ตสกีไปกับปั๊บ ก็เสี่ยงพอกันแต่เราก็ต้องดูว่าอะไรเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย สุดท้ายก็เอาเด็กออกมาเอาเด็กออกมาเด็กตัวเล็กๆเนี่ย ขี่ไปแบบ ใจสั่นไปเพราะว่า ยังคิดอยู่ถ้ามันตกน้ำคว่ำมาเนี่ย แต่ไม่คว่ำหรอกเพราะว่าเราขับได้เราสู้ได้ถ้าคว่ำมานี่เด็กจมน้ำตายเลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่เจ็ตสกีมันก็ไปไม่ได้ทหารยังต้องยืนรอตาปิบๆอ่ะ ทหารยืนมุมอ่ะตามซอยอ่ะนึกออกไหมตามซอยออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วน้ำเชี่ยวตรงกลางถนนใหญ่อ่ะเชี่ยวแล้วตรงซอยอ่ะ เข้าไปซอยมันก็จะนิ่งใช่ไหมน้ำมันก็ไหลออกมาจากซอยอีกมาบวกกับตรงกลางอีก ทหารรถ GMC หน่วยกู้ภัยต้องยืนตรงหลบตรงเสาไฟฟ้ากันนะ มีเจ็ตสกีที่กำลังมันแรงพอที่จะสู้กับน้ำได้ไม่ว่าจะ เข้าไป ขับสวนขับตาม เราก็ทยอยเอาเด็กพวกนี้เอาที่จำเป็นคนที่จะกำลังจะตาย เอาเด็กตัวเล็กนะฮะ ขึ้นมา ไปส่งโรงพยาบาลเอากลับไปที่น้ำ ไม่ท่วมน้ำบนฝั่ง ทีนี้กลับมาเราก็พยายามที่จะอพยพคนนี่เป็นพันเลยนะต้องบอกก่อนคนเป็นพัน ที่ติดอยู่ในบ้านบางคนอยากออก แต่บางคนที่ไม่ออกเพราะ กำลังจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เล่าไปแล้วเพราะพอตกดึกเนี่ย ตกดึก พวกทหารพวก หน่วยกู้ชีพเหนื่อยแล้วไงพวกทีมเจ็ตสกีก็เหนื่อยก็ต้องถอยกลับมาแล้วเดี๋ยวรอตอนเช้าแต่ปรากฏว่า พวกเราถอยมาแต่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งฮะ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง พอมืดปุ๊บมันเดินไปตามบ้าน มันเดินไปตามบ้านแล้วมันก็เคาะประตู บอกว่าเอามาช่วย มีใครอยู่บ้าง จะมาช่วยเอาของมาบริจาคให้บริจาคให้ตอนกลางคืน แม่ง มาของมาบริจาคตอนคืนเคาะเลย บ้านไหนตอบปุ๊บ มันเดินไปเลย เฮ้ยบ้านนี้มีคนอยู่มันเดินไป แล้วพอมันก็ไปเคาะบ้านต่อไป มีอาหารมาส่งครับตอนกลางคืน พอเคาะป๊อกป๊อกป๊อก มีคนมาส่งครับเงียบมีคนมาส่งครับเคาะเงียบ พอไม่มีใครตอบปุ๊บมันหันซ้ายหันขวามาเลย 3-4 คนงัดเลย งัดเข้าบ้านเลยขนเลยทีนี้ เหี้ยไหมครับ แม่งสุดจริงๆมันงัดเลยเข้าไปขนสิ่งของ ของไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นพัดลมนาฬิกาอะไรไม่รู้มันเอา เหมือนขึ้น เรือ พลาสติกอะไรของมันนะหรือกล่องอะไรเอาของใส่ ยกเขาอ่ะที่เขาเรียกว่ายกเขา คนถึงไม่กล้าออกจากบ้านกัน ทั้งทหารทั้งพวกทีมเจ็ตสกีทั้งหน่วยซิลทั้งทุกคนทั้งทหารเรือ ทหารบกทหารอากาศ ทำยังไงไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ อันนี้ จริงๆนะอยากจะแนะนำมากเลย แต่ก็สงสารอีกอะทหาร ถือปืนไปเลยแล้วซุ่มเลยซุ่มทุกจุดเลยตอนกลางคืน ทุกซอย ทหารซอยละ 3-4 คนเนี่ยอยู่ไปเลย ให้มันรู้ไปเดี๋ยวว่ามันจะกล้าเข้าไหม ส่องมาเลยเดินส่องปุ๊บ มึงงัดใช่ไหม งัดปุ๊บยิงขาเลยเนี่ยเอา เพราะว่ามันไม่ใช่คนดีแน่ ใครมันจะมา มอบของตอนกลางคืนน่ะถูกป่ะ แล้วแต่นี้เยอะมาก คนที่แม่สายนะฮะในหมู่เนี้ยในหมู่บ้านเนี่ยน้ำบนถนนมันลดอะไรก็จริงแต่ในหมู่บ้านนะในตำบลอำเภอต่าง น้ำยังเหลืออยู่นะถึงแม้จะเหลือแค่เอวเนี่ยแต่น้ำไหลเชี่ยวมาก กลางคืนนี่คนถึงไม่กล้าออกไง เพราะว่าเขาห่วงของ เพราะโจรมันขึ้นโจรมันขึ้นจริงๆโดนทั้งธรรมชาติ ยังไม่พอนะ ไปโดนไอ้พวกชาติ หมา เรียกว่าชาติหมาได้นะ คนพวกนี้ มันขึ้น ไปเอาของเขาอีก แค่น้ำท่วมก็หมดแล้วนะมึงยังจะเข้าไปเอาของเขา ใครไม่อยู่ตรงนั้นไม่รู้ ร้านเซเว่นที่ปิดอยู่นะมันจะมีพวกร้านไก่ย่าง5 ดาวนึกออกไหม ข้างหน้าร้านไก่ย่างร้านขายกรอบมือถือโทรศัพท์ร้านอะไรที่มันแบบ มีตู้เย็นตู้แช่มีอะไร เชื่อไหมว่าเกลี้ยงหมดเลย ของหมดเลยเหมือน ในอเมริกาที่เวลา คนดำมันปล้นสะดมอ่ะ กระจกแตกเหมือนเลย ที่แม่สายเป็นอย่างนั้นเลย ใครวะ มันใจดำทำกันได้ลงคอ คนไทยกันแท้ๆ หรือไม่ใช่คนไทย คือ พอมันได้เข้าไปตกกลางคืนมันเคาะบ้าน บ้านไหนไม่มีเสียงตอบมันงัด พอมันงัดเสร็จปุ๊บมันเอาของทยอยกลับไปทยอยกลับไปบ้านไหนตอบมามีคนอยู่ มันเดินเลย จากตะโกนว่าจะเอาของมาช่วยใครวะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่รู้ น่าจะได้รับการช่วยเหลือกันเยอะแล้วนะฮะน่าจะได้รับการสื่อสารกันเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนกลางคืนตอนนี้น้ำก็ยังไม่ น้ำประปาก็ยังไม่ไหลไฟก็ยังไม่มา ตอนนี้ทุกคนก็ยังตกอยู่ในภาวะลำบาก เมื่อกี้ คนที่งัดรถจอมพลังเป็นคนไทย โอ้โหเหรอ